ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่ทองครับ พบกันยามหัวแลงครับมื้อนี้ หลังเอางัวเข้าคอกแล้วครับ ย่างส้มเบิ่งเข่ากันนะ เป็นยังไง เป็นตาได้กินบ่ งัวเข้าคอกแล้ว เปิดไฟไล่ยุงให้เรียบร้อย หญ้าให้แล้ว ย่างเบิ่งเข่า ก่อนจะเมื่อกันนะ มันก็บ่ตกมาฝน เป็นตาได้กินได้อยากน้ำเพิ่นบ่นี่ สิ้นเดือนสิงสิ้นเดือนกรกฎาละมึงเบิ่ง ยังแห้ง อยู่ อืม เบิ่งย่างเบิ่งเขานี่ครับ ทั้งอื่นเป็นยังสิบ่น้อได้กินบ่ เบิ่งทั้งนี้ เบิ่ง ขนาดค่ำปานนี้ ยังแห้งอยู่ครับ โอ้ทั้ง ปล่อยให้งัวกินซะแม่หยังล่ะ เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งเขา จะได้กินอยู่บ่ละปีนี้ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว จะแปลงหญ้า มองผูกงัว แปลนแห้งหมดแล้วครับ อืม ได้เมื่อแล้วนี่หญ้า ทีแน่จะมีหญ้าให้งัวแล้วครับนี่ครับ เบิ่งเขาหญ้า งาม แต่เบิ่งเขาที่ละบัดนี้ เบิ่งเขา โอ้ยเขาให้คนกินนะ เขาให้คนกิน เบิ่งหญ้าให้งัวกิน อ้าสิได้ขายงัวซื้อเขากินอีหลีตัวนี้ บาย อืม อืม อ่าลูกน้องก็หลายเอา เอา เบิ่งครับ หญ้าพอมีให้งัว อืม บรรยากาศยามมื้อแลงครับ สวนหญ้าคนเลี้ยงวัว เสียงหน่อยคนเลี้ยงวัวครับ อ่า เมื่อนายก็ฝนครับ เบิ่งหญ้า แล้วเบิ่งเขาอีกรอบครับโอ้ยเบิ่งเขาเบิ่งเขาเบิ่งเขา จะได้กินบ่เบิ่ง หันมาสวนหญ้านี่พอมีชีวิตจิตใจมีกำลังใจแหน่ อืม ก่อนตะเวนตกดิน เออ กลับแล้ววัดนี้กลับแล้ว จุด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  จุด